คะ
ครับ
หนูเห็นถึงความตั้งใจของน้องค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณน้องที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเรานะคะ แก้มอยากสมทบทุนเงินให้กองทุนค่ะ อีก ห้าหมื่น บาท
โอ้ขอบคุณมากลูกสาธุ
ผมขอขอบคุณพี่แก้มมากๆที่ช่วย เด็กปากแหว่งเพดานโหว่ครับ
คุณผู้ชมและคณะกรรมการนี่ก็จะทำกันด้วย
โอนไปแล้ว
นะครับโอนไปแล้วด้วยคุณผู้ชมก็สามารถที่จะโอนเข้าไปช่วยเหลือกันได้เพื่อโอกาสของเด็กๆปากแหว่งเพดานโหว่ของคณะทันตแพทย์กองทุนนี้จะช่วยเหลือเด็กอีกเป็นพันคนนะครับที่จะได้โอกาสในการรักษาบริจาคกันเลยปกติเราจะไม่ค่อยได้ขึ้นนะ
ครับ
นะครับก็วันนี้มันเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้แล้วเขาจะได้ภูมิใจว่าเขาได้ช่วยเหลือคนอื่น
วันนี้หนูอยากให้น้องอิดมาช่วยหนูจับลูกบอล
เหรอเอามาอิบไม่เร็วไปที่ตู้เลยเชิญครับขายโลก อะไรอ่ะ
หนูวันนี้หนูไม่รู้นะคะว่าจะจับลูกบอลได้เท่าไหร่แต่ว่าหนูอยากจะให้น้องเอ่อส่วนตัวอีกหนึ่งหมื่นบาทอยากให้น้องไว้แบบไปซื้อชุดหล่อๆใส่ไว้ซื้อของอร่อยๆกิน
เออ
เฮ้
ว้า
ย
ว
ห้าหมื่นนั่นต่างหากนะไปแล้ว
ห้าหมื่นต่างหาก
ในกองทุน
แต่หนึ่งหมื่นให้อิบส่วนตัวให้อิบเอาไปซื้อชุดหล่อๆใส่นะอิบนะ
ครับ
โอเคพร้อมไหมลูก
ครับ
เสี่ยงโชคครับ ศูนย์
สองครับ
สอง
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยขอให้ได้ห้าครับ
ห้ามา
สี
สี่ค่รับ
สี่พันสี่ร้อยยี่สิบไปที่หลักสุดท้ายครับขอให้ได้ห้าครับ
ห้ามาเลย
ลุ้นมาพวกเราส่งกำลังใจให้อีกนะครับขอห้านะครับ
ห้ามา ขอเลขห้า ห้า ห้า
ยอดเลยห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบบาทครับ โอ้ย สวัสดีครับ และอย่างที่แก้มตั้งใจนะครับให้กับอิบส่วนตัวนะครับหนึ่งหมื่นบาทครับ โอ้เห็นไหม ทำไมเราถึงได้หนึ่งหมื่นรู้ไหมอิบ
เพราะความตั้งใจของผมถึงทำให้คนอื่น ชื่นชอบครับ
เขาพูดถูกต้องมาก คือรางวัลของคนดีของเด็กดีปรบมือให้กับอิบหน่อยครับ
วันนี้เป็นวันยิ่งใหญ่ที่เขาตั้งใจมาส่งต่อโอกาสที่เขาได้รับให้กับเพื่อนๆ ผู้ที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่เช่นกัน เรื่องราวนี้ได้สร้างความปลื้มปิติให้กับหัวใจของทุกคน แม้แต่คู่แข่งอย่างแก้มก็ได้ขอร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือ เป็นจำนวนมากถึง ห้าหมื่น บาทครับ คุณผู้ชมเองก็สามารถร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือให้กับเด็กโรคปากแหว่งเพดานโหว่ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นด้านล่างนี้กันได้นะครับ เพื่อให้เด็กๆ ที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ได้รับโอกาสเหมือนกับน้องอิบเด็กน้อยสุดมหัศจรรย์ของเรา